สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกับตัวมอฟาร์มนะครอบครอบคอกงอผมนะครับ เจอกันกับหมีพยัคฆ์พ่อค้าบ้านนอกนะครับมื้อนี้ก็จะมารีวิวราคางัวให้มึงนะครับ ว่า ไอ เมื่อกี้ท้าวเงาะเพิ่นก็มาถ่ายคลิปให้นะครับ ก็คือตัวแรกครับแม่ลูกตัวผู้นะครับแม่ยังที่นะครับเปิดราคาไว้ที่สองหมื่นห้าพันนะครับแม่ร้อยห้าสิบนะครับ ลูกตัวผู้นะครับ นี่ครับ สองหมื่นห้าพันส่งฟรีร้อยกิโลแรกนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็นแม่สาวครับ แม่สาวเนี่ยครับ สีบักตาลสูงครับโบทครบเครื่องครับ สูงมาร้อยสามสิบห้าครับ ตัวนี้เปิดราคาหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันส่งฟรีร้อยกิโลแรกครับแล้วก็ตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับไอ้ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ ตัวนี้สีเป็นหางขาวนะครับ หางก้านครับตัวนี้ บด หูดำหีดำนะครับ หูดำเครื่องดำนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวหางขาวหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ตัวนี้กับตัวมาสิเป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูก แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ แม่ร้อยสี่สิบห้าตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลแรกครับยังไงเลยครับนี่ แม่ผสมแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้บันนี้นี่ลูกครับ แม่แดงลูกแดงนะครับ ชุดนี้แม่ท้องสามเดือนจะเข้าสี่เดือนนะครับ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับนี่ ชุดนี้นะครับ ไปดูคลิปเต็มในช่อง YouTube ท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูก ลูกตัวเมียครับผู้น้องเพิ่นนอนอยู่ครับ นี่แม่ของเขานะครับ ชุดนี้สองหมื่นเก้าพันนะครับนี่ สามตัวนะครับสองหมื่นเก้าพันแม่สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบนะครับ พี่สาวแล้วก็น้องชายนะครับสองหมื่นเก้าพันนะครับ ชุดนี้ครับ แม่ลูกตัวเมีย สองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับแม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับกับลูกสาวนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับลูก แม่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยส่งฟรีร้อยกิโลแรกครับ ชุดต่อมาที่เป็น แม่ลูกตัวเมียนะครับมีแม่ตัวใหญ่เลยครับ ชุดนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวนั้นลูกนะครับเป็นหล่นธรรมชาตินะครับตัวแม่สูงมาร้อยสี่สิบห้านะครับ ชุดนี้ก็ส่งฟรีกันครับร้อยกิโลแรกมีรับใบรับประกันซื้อขายนะครับ แล้วก็ชุดนี้ ห้าตัว ห้าตัวครับ แม่แม่กัดดำแล้วก็ลูกเป็นลูกสาวของเขาตัวนี่ครับตัวไล่เสือนี่ครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับนี่ แม่ไล่เสือแม่แม่แม่กัดแล้วก็ลูกไล่เสือนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแล้วก็ชุดสามตัวครับ แม่เทา ลูก ลูกผูตัวนี้แล้วก็พี่สาวตัวนั้นนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามตัวหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ตัวเทานะครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ โล้นธรรมชาติเป็นแม่สาวโล้นธรรมชาตินะครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นแม่สาวนะครับ ประมาณแปดเดือนนะครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท ตัวนี้นะครับนี่ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ นี่นะครับก็ มีรถขนส่งนะครับ จ้างรถก็ได้ซื้อว่าก็ได้ครับ รถห้องกับได้มาตรฐานนะครับนี่ เนี่ยทางคอกทางฟาร์มเขาครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปชมคลิปเต็มในช่อง YouTube ของท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ